สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาตอนกลางวันเลย สิบเอ็ดโมงนะคะ เพิ่งจะเสร็จธุระอะไรเรียบร้อยแล้ว มันต่ำมันเตี้ยไปไหมคะ หรือยังไง หาที่วางก่อน หาที่วางก่อนนะคะ มันเตี้ยไปไหมเอ่ย นะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานพูดเรื่องของคุณแม่นะคะ เป็นโรคซึมเศร้า แม่อาการดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็พูดพูดยังไม่ทันเสร็จหรอก ก็รีบไปรับลูกนะคะ อันนี้ อันนี้ชัดไหมอะ ตรงนี้ อย่างนี้โอเคไหม โอเคกว่าไหมคะ อย่างนี้นี่แหละ นะคะ เมื่อวานพูดถึงลูก พูดถึงแม่ไม่ใช่พูดถึงลูกนะคะ สวัสดีค่ะน้องเดือน สวัสดีค่ะน้องเดือน <laughs> เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ที่บ้านลมแรงมาก ลมแรงสุดๆเลย เพิ่งจะกินแก้วแรก เรามากินแก้วแรกกันเถอะนะคะ เมื่อเช้าไปใส่บาตร เมื่อเช้าไปใส่บาตรกลับมาก็ทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ยังก็ยังไม่ได้ทานข้าวเช้า ยังไม่ได้แตะคอลลาเจน ยังไม่ได้แตะ กาแฟยังไม่ได้แตะ S Plus Coffee เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้ลมแรงมากเลยต้องหนีมา ไลฟ์สดในห้องนะคะ เด็กๆก็จะอยู่อีกห้องนึง นะคะทุกคน เมื่อวานเราจะเมื่อวานปุ้ยพูดเรื่องคุณแม่เป็น โรคซึมเศร้าแล้วคุณแม่ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังพูดไม่ทันจบรีบไปรับลูกนะคะ แล้วทีเนี้ย ใครที่ เหมือนยังไงอะเหมือนว่าแบบอึดอัดตัวและอึดอัดตัว อยากผอมอยากลีน ทุกที่บ้านเนาะเนาะฟ้ามืดเนาะ ยังไงบ้างเอ่ยนี่นี่กล้องมันลื่น นะคะ ทุกคน จะมาโชว์หุ่นโชว์หุ่นนิดนึง <laughs> มัดอย่างนี้แล้วกันเนาะขี้เกียจใส่ชุดออกกำลังกาย มัดอย่างนี้แล้วกันนะคะ มัดอย่างนี้เนาะ มัดอย่างนี้เขามัดกันไงมัดอย่างนี้ปะ มัดเสื้อเสียทรงหมด เสื้อเสียทรงหมดเนาะมัดอย่างนี้มัดไลฟ์สดนี่ทุกคน นี่คือผลลัพธ์ของกาแฟ S Plus Coffee และ โปรตีนโบต้าพีนะคะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะปุ้ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ ดูลูกนะคะใครที่มีลูกใครที่มีลูกแล้วไม่มีคนช่วยดู นะคะใครที่เลี้ยงลูกเองทำงานบ้านเองทำงานข้างนอกเองจะรู้ว่า เพราะอะไรเราถึงไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ <laughs> ทุกคน เอ่อในเมื่อเราไม่มีออกกำลังกาย นะคะเมื่อเราไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วเราอยากผอมเราอยากหุ่นดีอยากหุ่นดีแบบว่าเออทุกคนผอมกับหุ่นดีต่างกันนะคะใครที่อยากหุ่นดีนะคะ มีตัวช่วยปุ้ยมีตัวช่วยดีๆนะคะใครที่เป็นโรค <laughs> ใครที่เป็นโรคเลือดนะคะโรคเอ่อ โรคซึมเศร้านะคะโรคซึมเศร้าโรคไทรอยด์เป็นพิษนะคะ โรคเม็ดเลือดจางโอ๊ยน้ำกระเด็นโดนพุง <laughs> เป็นคุณแม่ลูกสองนะจ๊ะ เนาะเนาะเวลาน้อยมากเพราะว่าเราอะก็ อย่างอย่างอย่างเราอะก็ลูกเลิกงานเลิกเรียนลูกเลิกเรียนพิเศษห้าโมงครึ่งกลับถึงบ้านก็หกโมงก็ออกไป ออกไปซื้อกับข้าวนะคะป้อนข้าวลูกทำงานบ้านซักผ้ารีดผ้าสวดมนต์ กว่าจะเสร็จก็ลูกง่วงนอนและสามทุ่มก็เอาลูกนอนนะคะไม่ได้คำแมวนะทุกคน มันเป็นแบบนี้เองทุกคนเราไม่ได้คำแมว นะคะเราไม่ได้คำแมวนะอืม อวดอวดหุ่นก่อนอวดหุ่น สวัสดีลูกสาวมาแอบดูแม่ ลูกสาวลูกสาวเคยพุงแบบนี้ลูกสาวกินตลอดเวลูกสาวพุงแบบนี้นะคะ อ่า นี่มาเมาเรื่องของคุณแม่ต่อคุณแม่คุณแม่เนี่ยจะเป็นคนที่เอ่อผ่าเขาเรียกอะไรนะตัดมดลูกใช่ไหมตัดมดลูกไปสองข้างเลยคุณแม่ก็จะไม่มีฮอร์โมนคุณแม่ก็จะหงุดหงิดง่ายนะคะเหมือนคนวัยทองอ่ะหงุดหงิดง่ายสายตาแม่จะเหม่อมากเวลาเวลาเราคุยอะไรกับคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะไม่รับรู้เลยคุณแม่จะไม่รับรู้ว่าเราอะเอาอะไรใส่เอาข้อมูลอะไรคุยกับแม่ใส่ข้อมูลอะไรให้แม่คือ แม่จะตาลอยมากตอนนี้แม่ตาดีแล้วแม่ตาแบบสายตาแบบปกติแล้วก็ผิวใสมากทุกคนวันนั้นพี่ฝนเจอแม่ปุ้ยนะปุ้ยมาแม่ปุ้ยมานี่นะ พี่ฝนจะใส่ไอ้พี่ฝนบอกว่าทำไมแม่ หน้าใสมากอะไรเงี้ยนี่ กินเช้ากินเย็น กินเช้ากินเย็นนะคะทุกคน กินบำรุงผิวนะคะใครอยากมีผิวใสวิ้งวังวับแวบนะคะเออหลงผิวตัวเอง <laughs> เราหลงผิวตัวเองใช่ไหมหลงผิวตัวเองมากเพราะว่าผิวใสมากนะคะเดี๋ยวก่อนใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้นะคะทุกคนใครที่อยากหุ่นดีมีเวลาน้อยไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่อยากอดอาหารไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสนะคะ โบต้าพีช่วยได้โอ้ย อาจารย์ขอบคุณมากค่ะอาจารย์มาคอมเมนต์ <laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์ขอบคุณขอบคุณมากนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เห็นผลจริงค่ะนะคะ คือกินต้องกินต่อเนื่องนะคะถ้าหนึ่งซอง <laughs> ถ้าหนึ่งซองหนึ่งกล่องมันจะไม่เห็นผลนะคะคือต้องทานต่อเนื่องชุดนี้เขาจะไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายนะคะ ผลข้างเคียงที่เป็นทางลบอ่ะมีแต่เป็นทางดีนะคะอะไรที่ คือเขามีแต่สุขภาพดีขึ้นนะคะช่วย สุขภาพดีขึ้นใครที่เป็นโรคต่างๆโรคความดันโรคเบาหวานนะคะทานได้แล้วก็เอ่อคือแบบ ยังไงอะ ดีขึ้นด้วยนะคะ นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคน คุณแม่คุณแม่ลูกอ่อนนะคะ คุณแม่ลูกอ่อนให้นมบุตรทานได้นะคะ ก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอตัวเนี้ยปุ้ยก็จะแบบว่า มันจะมีตัวเทสตัวอะไรเงี้ยที่ว่าเออกินแล้วหุ่นดีนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยปุ้ยเคยกินอยู่ตัวหนึ่ง ด้วยด้วยความที่เป็นคนไม่มีเอวผอมจริงแต่ไม่มีเอวแขนใหญ่ขาใหญ่ขาเบียดนะคะตัวใหญ่นะคะ ก็ไปกินอ่า ยาลดความอ้วน เป็นแคปซูลเนาะเชื่อไหมว่า เชื่อไหมว่าคอแห้งนะคะคอแห้งแล้วก็เวียนหัวซึ่ง มันก็เราก็ไม่กินละเรากินไปเม็ดหนึ่งแล้วเรามันมันมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเราก็ไม่กินนะคะส่วนตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะทุกคนตัวเนี้ยมันไม่ใช่ยาลดความอ้วน คุณแม่หลังคลอดนะคะคุณแม่ผ่าคลอดคุณแม่หลังคลอดที่อยากลดหุ่นทานได้นะคะทุกคนให้นมบุตรทานได้เพราะว่ามันเป็นโปรตีนมันไม่ใช่ยาลดความอ้วน มันเป็นโปรตีนที่ว่า ไปช่วยบำรุงน้ำนมนะคะ บำรุงน้ำนมเราไปสู่ลูกลูกก็ได้รับโปรตีนแล้วทำให้สุขภาพร่างกายของลูกแข็งแรงขึ้นมาอีก นะทุกคนเอ่อก็จะมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่ง นะคะเป็นเพื่อนอาจารย์ที่วิไลก็อ้วนมาจากการที่กินยาลดความอ้วนของ อ่าคลินิกชื่อดังนะจังหวัดหนึ่งต่างจังหวัดที่ไม่ใช่จังหวัดสุพรรณนะ เขาก็กินจังหวัดที่เขาอยู่อะไรเงี้ย อ่าแล้วทีเนี้ยเขาก็ มาเจอตัวนี้ของปุ้ย นี่เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมามาซื้อปุ้ยนะเขาศึกษามาใน YouTube ศึกษามาในเน็ตแล้วว่าปลอดภัยจริงดีจริงแล้วเห็นผลจริงแล้วทีเนี้ย ความที่เราผอมใช่ไหมแล้วเราก็ กินตัวนี้แล้วเราก็ออกกำลังกายแล้วตอนนั้นปุ้ยก็จะโพสต์เรื่องออกกำลังกายโพสต์เรื่องกินเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ เห็นน่ะว่าการเปลี่ยนแปลงของเราอะเป็นยังไงนะคะเขาก็เลยเปิดใจที่จะซื้อตัวนี้ไปกินแล้วเขาลดจริงๆนะทุกคนลดเขา เขามีความสุขมากที่เขาได้ใส่ชุดคือเขาตัดชุดกากีมาตอนที่ชุดข้าราชการอะเขาตัดชุดข้าราชการตอนที่เขายังไม่ตัวใหญ่เนาะแล้วเขาก็ใส่ไม่ได้ไงเขาก็ใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็มาเจอตัวนี้แล้วเขาใส่ได้แล้วเขาโพสต์ลงเฟซเฮ้ย เราปลื้มมากเราปลื้มที่เขามีความสุขกับการที่เขาได้กลับมาใส่ชุดสวยๆชุดเล็กๆได้อะ อืมเสียงลูกเล่นอยู่ข้างนอกนะคะลูกแม่แอบมาขายของอยู่ในอยู่ในห้องนะคะ ทุกคนใครที่ทำงานเยอะนอนน้อยนอนดึกใช้พลังงานในชีวิตประจำวันเยอะมากนะคะแนะนำเลยนะคะสองแคปขึ้นไปอย่างพี่ฝนน่ะ เมื่อเช้าพี่ฝนกินสี่แคปใช่ไหมเออพี่ฝนกินสี่แคปมันก็จะลดเร็วใช่ปะสี่พี่พรกินเยอะเหมือนกันนะพี่พรตัวเล็กลงเยอะมากใครที่เห็นพี่พรใครที่เป็นเพื่อนในเฟซพี่พรน่ะก็จะแบบว่า เห็นผลน่ะพี่พรตัวเล็กเยอะมากๆนะคะพี่พรกินกี่แคปไม่รู้ไม่ได้ถาม สี่ห้าแคปมั้งพี่พรก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะพี่พรนานๆจะออกกำลังกายทีนึง อุ้ยก็ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายส่วนมากจะเก็บของลูกกินอย่างอย่างวันเนี้ยเย็นเนี้ยก็ไม่ได้ออกกำลังกายหรอกพาลูกไปดูดนตรี นะคะวันนี้วงดนตรีมหาไทยเล่นที่ลานพระใหญ่นะคะทุกคนใครเป็น เอฟ ซี วงมหาไทยไปเจอกันนะคะเดี๋ยวจะพาลูกไปดูวงดนตรีมหาไทยก็ไม่ได้ออกกำลังกายอีกกว่าจะกลับก็คงจะสี่ห้าทุ่มนะคะอืมก็ คือมันช่วยช่วยได้มากๆเลยนะคะช่วยเรื่องความดันเรื่องเบาหวานเรื่องแม่ให้นมบุตรเออแล้วก็ใครที่มีบุตรยากอยากอยากมีบุตรนะคะใครที่มีลูกยากอยากมีลูกตัวนี้ก็ช่วยได้นะช่วยได้นะคะทุกคนอืมคือแบบ มันตอบโจทย์ให้เราเลยตัวนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ่น เรื่องผิว เรื่องความดันเรื่อง เลือดอะไรอย่างเงี้ยเรื่องประจำเดือน ใครที่ปวดประจำเดือนทุกครั้งที่ประจำเดือนมาแล้วเราปวดท้องเรานอนจมอยู่กับเลือดอย่างเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้นะคะทานไปทานมาอ้าว ปกติสาวๆคนที่ประจำเดือนจะมาเขาจะปวดท้องปวดหลังใช่ปะ ล้าวไปหมดเลยหน้าขาเนี่ยซึ่งปุ้ยเป็นนะปุ้ยจะล้าวล้าวขา ปวดท้องปวดหลังคือปวดเนี่ยปวดไปหมดตอนนี้ปุ้ยกินมาหกเดือนนะคะหกเดือนแล้วนะซึ่ง มาเลยมาแบบเราไม่รู้อะซึ่งประจำเดือนมาเลยนะคะ แล้วใครที่ว่าเริ่มซื้อไปทานนะคะซื้อไปทานที่ว่าซองแรก ถ้าตัวเนี้ยเขาจะไปปรับฮอร์โมนร่างกายแบบเราถ้าข้างในภายในร่างกายเราอะมันไม่ปกติใช่ปะอาจจะเกิดจากการเรานอนน้อยนอนดึกกินอาหารผิดเวลาข้างในมันก็จะรวนได้นะคะก็จะขึ้นอยู่กับการกินเราด้วยการพักผ่อนการออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะไปทำให้ เราปรับข้างในส่วนข้างในเนี่ยสามเดือนนะทุกคน ปุ้ยกินสามเดือนแรกอะประจำเดือนไม่มานะจ๊ะ ประจำเดือนไม่มา ก็ตกใจ ตกใจก็เลยทักไป ทักไปถามในไลฟ์สดของบอสปุ๋ยที่ถามนายแพทย์นะคะนายแพทย์เปี่ยมโชคนะคะซึ่งนายแพทย์เปี่ยมโชคตอบมาว่า มากสุดที่ประจำเดือนไม่มาคือสามเดือนนะคะแต่ว่าไม่ท้องนะเพราะว่าตัวนี้เขาไปปรับสมดุลในร่างกายให้เรา ปรับสมดุลในร่างกายให้เราให้มันปกติ ทุกคนใครที่ระบบขับถ่ายไม่ปกตินะคะผิวไม่ปกติ <laughs> ระบบขับถ่ายไม่ปกติผิวไม่ปกติหุ่นไม่ปกตินะคะตัวนี้ช่วยได้ห้าร้อยเก้าสิบบาททุกคน คิดดูนะเราอะซื้ออะไรให้เราอะซื้ออะไร เยอะๆแพงๆอะได้ อืม การลงทุนที่ไม่ขาดทุนคืออะไร การลงทุนที่ไม่ขาดทุนคืออะไร คือการเราซื้อโบต้าพีทานนะคะ คิดดูสิ ลงทุนลงทุนให้ตัวเองไม่ใช่ลงทุนลงทุนให้ตัวเองแล้วมันขาดทุนหรือได้กำไร คิดดูนะคะ ตัวนี้ไม่มีผลเสียต่อร่างกายเลยนะคะ มีแต่ดีแล้ว แล้วที่ดีกว่านั้นทุกคนคุณลูกค้าคุณลูกค้าซื้อไปแล้วซองอย่าทิ้งนะคะส่งชิงโชคตาม ตามหลังบริษัทนี้ได้เลยที่อยู่บริษัทนี้ส่งชิงโชคไปนะคะได้สิบซองฟรีๆเนาะ ได้สิบซองฟรีๆนะคะทุกคนจริงๆ เออใครหิวข้าวมากกินหิวข้าวกลางวันกันหรือยังเออเออเออจะมีแล้วก็มีลูกค้าถามว่ากินตอนไหนคะกินก่อนอาหารแล้วก็ต้องรอเวลาไหมคะไม่ต้องรอนะคะเนี่ยเดี๋ยวปุ้ยกินนี่เสร็จนะปุ้ยก็ไปกินข้าวเลยไม่ได้กินข้าวหรอกกินขนมเค้กของลูกก่อน ขนมเค้กอะ ยังไม่ไอ้นี่เลยลูกยังกินไม่หมดเลย นี่ ใครอยากหุ่นดีหุ่นลีนนะคะ ต้องจัดนะคะตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทอันนี้มีสิบเจ็ดซอง สองร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคนกินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่กินได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่แบบว่าอยู่ในท้องเลยคุณแม่ท้องยันห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบทานได้นะคะทุกคน เป็นสิ่งที่ดีที่สุดตอบโจทย์ของชีวิตเราดีที่สุดเลยตัวเนี้ยนะคะ ดีมากๆขอบอกดีที่สุดเลยทุกคน อยากหุ่นสวยทักมานะทักมานะคะทุกคนนัดรับได้ที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองนัดรับได้ที่การตลาดไอ้ที่ตลาดนะคะตลาดอู่ทองบ้านใหม่ดอนคานะคะเย็นนี้เดี๋ยวไปละ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยนะคะไม่ได้ออกไม่ไม่ค่อยได้ออกไม่ใช่ว่าไม่ได้ออกเมื่อเช้าออกสองครั้งเองพี่ฝนสวัสดีค่ะ วันนี้มาแอบพี่ฝนสวัสดีค่ะพี่ฝนทำอะไรอยู่วันนี้มาเนี่ยชอบมาตอนท้ายท้ายคลิปหนูจะไปแล้ว <laughs> จะไปแล้วจะไปแล้วเออเมาส์ต่ออีกหน่อยแล้วกันนะคะ เย็นนี้เย็นนี้เราไปแดนกันหน้าเวที สวยมากลูก นี่แม่ อิจฉาคุณ ตัวเองก็สวยคือนี่คุณแม่คุณแม่น้ำฝนได้เป็น ซี อี โอ แล้วนะคุณแม่จะฉลองแล้วซื้อคุณแม่ซื้อชุดไอ้นี่มายัง จีสติง <laughs> เดี๋ยวลูกจะใส่ จีสติงนะฉลอง ซี อี โอ คุณแม่นะคะ คุณแม่ลูกสองคุณแม่ลูกสองต้องรีบปั้นหุ่นนะคะรีบปั้นหุ่นไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะเราจะเป็นเพื่อนลูกเราจะเป็นเพื่อนลูกเราจะไม่เป็นแม่ของลูกเนาะเนาะให้เพื่อนให้ลูก ให้ลูกเรียกพี่ <laughs> ให้ลูกแบบมองว่าเฮ้ยแม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่เราสวยลูกในเมื่อเราหุ่นดีใช่ปะแม่เราหุ่นดี เอฟ ซี เอฟ ซี น้องจิ๊บไปไหมอ่ะ เอฟ ซี น้องจิ๊บรู้ไหมคะเออ เออเราอ่ะจะต้องปั้นหุ่นไปรับลูกเนาะคะเราจะต้องให้ลูกแบบว่าเฮ้ยแม่เราอะไรเงี้ยแบบบอกเพื่อนเพื่อนแม่เรามาเอ้ยเราก็จะไปอย่างสวยเลยผิวก็สวยหุ่นก็ดีเนาะถ้าเราไปอย่างอ้วนๆผิวเคอะค่ะเดี๋ยวเพื่อนอายลูกทุกคน <laughs> เห็นไหม สู้เพื่อลูกนะเนี่ยสู้สู้เพื่อลูก เอวยังดีอยู่นะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเตี๋ยวสองถ้วย ลูกสาวมาแล้วตามมา อ่ะลูกสาวมารีวิวรีลูกสาวกินโบต้าพีนะคะ เอ้ย ลูกสาวไปเอาน้ำมากิน ทุกคนเด็กกินได้นะคะ กินได้เดี๋ยวไป เดี๋ยวให้ลูกสาวไปเอาน้ำมากอย ฮึบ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 เต้นให้เต้นให้ดูก่อน เต้นให้ดูก่อน ออกกำลังกายก่อน รอลูกสาวมา กินได้นะคะ ให้ลูกสาวกิน ทุกคนถ้าอยากอ้วนกินหลังอาหาร ถ้าอยากผอมกินก่อนอาหาร มาแล้วมาแล้วทาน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 นี่ดู มายากลมายากล
เอ๊ะ
มายากลอ่า เดี๋ยวแม่คว่ำ <laughs> เห็นไหมบอกแล้วว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ
กินทุกวันนะ
เห็นไหม
กระโปรงนักเรียนหลวมอ่ะ
เห็นไหมลูกสาวได้การันตีแล้วนะคะ ว่ากระโปรงนักเรียนหลวมแล้วนะคะ จากที่น้องใส่พุงบน <laughs>
ใส่ได้ได้ถึงถึง
ตอนนี้น้องใส่พุงล่างแล้ว
ใส่ตอนแรกอะใส่ ได้สูงกว่าเอวแต่ว่าตอนนี้ใส่ได้ต่ำกว่าเอว
เห็นไหมเห็นไหมลูกสาวมารีวิวนะคะ ไม่ได้เปิดแอร์ด้วยร้อนมากนะคะ ว่าจะไปแล้วนะคะเอ่อกินได้นะคะ ปลอดภัยสุดเพราะว่าแคปซูลเป็นข้าวเหนียวจะไม่ติดคอเด็กนะคะ ลูกชายก็กิน ลูกชายก็ชอบกินกาแฟด้วย ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
หนู
เอ้ย อุ๊ยยังไม่ถึงอ่ะ มันจะถึงไหม ถึงไหมน้องบังน้องบัง อุ๊ยมันจะถึงแล้วอ่ะ อีกหน่อยอีกหน่อย เดี๋ยวต้องไปเอาเอวเอวเล็กกว่านี้อีกหน่อยนะ จะได้ถึงร้อนมากเหงื่อเต็มเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ